โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Last Stand เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็เขาได้ทำการอัปเดตมาเนาะก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรนโงคุเนาะหน้าปกเลยนะครับทุกคนซึ่งอัปเดตนี้ก็ได้เพิ่มมาทั้งหมด7ตัวนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวแรกกันเลยดีกว่านะทุกคนนะนี่เป็นตัวแรกในอัปเดตที่ผมจะรีวิวนะครับทุกคนนะ เรนโงคุนั้นทุกคนนะเป็นร่าง demon นะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยทุกคนนะซึ่งวิธี EVO นะทุกคนนะก็ง่ายๆเลยเหมือนเดิมเลยครับทุกคนนะ EVO จากร่างแรกร่างแรกไม่ต้อง EVO ดิใช่ป่ะร่างแรกไม่ต้อง EVO เนาะใช่ ถ้าร่างแรกไม่ต้อง EVO พอมาร่าง2นะครับทุกคนร่าง demon นะครับทุกคนให้เราไป ลง ไอ้นี่นะครับทุกคนนะนี่ แต่ถ้าใครมีเขาดองไว้ก็เอาไปแลกได้เลยนะครับทุกคนนะเนี่ยลง demon path นะทุกคนนะ portal นะครับทุกคนนะ เป็นของโลกหนึ่งนะครับทุกคนนะด่าน ดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับก็ไปลงเอาได้นะครับทุกคนแนะนำว่าเราไม่ต้องไปฝืนหาจนกว่าเราจะได้ไอ้นี่นะครับทุกคนไอ้ปอกดาบนะทุกคนให้เราหาเขามาให้ครบเท่าไหร่วะ150นะครับทุกคนหาเขาตัวนี้มาให้ครบ150นะ พอเราหาครบแล้วนะครับทุกคนนะ ให้เรามาแลกสิ่งนี้เลยอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้นะครับทุกคนนะปอกดาบตัวนี้นะครับทุกคนนะนี่ Common Shard 20 Rare Shard 15 Epic Shard 7 Legend Shard 6นะครับทุกคนแล้วก็เขาเนสโกอีก150นะครับทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนในการ EVO ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับทุกคนนะแต่อาจจะเปลืองเวลาตรงที่ว่าเราต้องไปลงหา portal นะทุกคนเพราะ portal มันไม่เพิ่ม มันมีแค่ drop แค่ที่6เท่านั้นนะครับทุกคนนะไม่มี tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5แล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปรีวิวเรนโงคุกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะร่าง demon ไป โอเคครับทุกคนนะก็ตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราลองรีวิวเรนโงคุกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ เรนโงคุนะครับทุกคนนะเป็นธาตุไฟอยู่แล้วเนาะเป็นไฮบริดตั้งแต่เริ่มแล้วก็เป็นระดับ ultimate นะครับทุกคนนะ มี buff อวตารนะครับทุกคนนะนี่ <coughs> ประมาณนี้เลยครับทุกคนนะ stat S นะทุกคน damage S ระยะ SS นะทุกคนนะตีประมาณ S บวกนะครับทุกคนนะอันนี้ก็ skill T ก็ทุกคนน่าจะทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละผมว่าทุกคนก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะเพราะมันปรับมาให้ฟาร์ม skill T ได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ นะทุกคนนะ เราวางกันเลยดีกว่าเรนโงคุนะทุกคนนะใช้ค่าวางอยู่ที่650นะครับทุกคนนะแบบเลเวล85นะครับทุกคนนะดูดิ <coughs> ขออภัยครับทุกคนนะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อ่ะนี่ครับทุกคนนะเหมือนเป็นการโจมตีแบบ3ครั้งนะทุกคนนะคือ3-5ครั้งนะทุกคนนะฟัน 5ครั้งนะทุกคนนะแล้วมีสะเก็ดไฟด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มาแปลกนะทุกคนนะแบบ โอ้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะ ไฟ Infinite Burn ไอ Infinite by เหมือนว่าจะเป็นในนี่เปล่าทุกคนนะเหมือนว่าจะเป็นแบบไฟแรงขึ้นคูณ3นะครับทุกคนนะน่าจะจำไม่น่าจะถูกต้องนะครับทุกคนนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งโอเคครับทุกคนเนาะก็ <coughs> ไฟ unit ของไฟของเรนโงคุนะทุกคนนะประมาณนี้ก็คือคูณ3ไฟแรงขึ้นนะครับทุกคนนะถ้าสร้างจาก unit นะครับทุกคนนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย <coughs> จะแรงขึ้น3เท่าด้วยหรือเปล่านะครับทุกคนนะ น่าจะนะทุกคนนะเพราะบอกว่า unit ที่สร้างไฟนะทุกคนจะคูณ3 damage นะทุกคนนะคูณ3ไฟนะทุกคน damage ไฟคูณ3เลยนะครับทุกคนนะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ over จริงดีจริงๆเลยนะทุกคนนะ <coughs> อ่ะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เรนโงคุนะครับทุกคนมี10ขั้นนะครับทุกคนอ่ะขั้นที่0เลยไล่จากขั้นที่0ไปขั้นที่10เนาะไป ขั้นที่0นะครับทุกคนนะ damage อยู่ที่ 649,000 นะครับทุกคนนะ damage ไฟอยู่ที่2,300,000ระยะ27ตี5วินะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ตีบอสดิไหนลองตีบอสให้ตายดิ ปับปับปับ ก็คือมันแพ้ธาตุด้วยแหละเนาะทุกคนไม่น่าเป็นไรมาก ประมาณนี้ อ่ะ เรามารีวิวกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะครับทุกคนนะขั้นแรกเพิ่ม damage มาที่1,200,000นะครับทุกคนนะ damage ไฟอยู่ที่4,600,000ระยะ30นะแล้วก็ตี5วิใช้ค่าอยู่ที่ 1,500 นะครับ ขั้นที่2เพิ่ม damage มาที่2,500,000นะครับทุกคนแล้วก็ damage ไฟอยู่ที่9 ล้านนะก็ถือเหมือนว่าคูณ3จริงๆด้วยนะครับทุกคนนะน่าจะคูณ3ตัวมันเองนะครับทุกคนนะ damage ไฟนะครับ น่าจะคูณ3ของตัวมันเองเท่านั้นนะครับ damage ไฟอยู่ที่9ล้านนะครับทุกคนนะระยะ32ตี5วิใช้ค่าอยู่ที่ 3,000 นะครับ ขั้นที่3นะครับทุกคนนะเพิ่ม damage มาที่3,500,000นะทุกคนนะ damage ไฟอยู่ที่12ล้านนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะ35นะครับทุกคนนะตี5วิเท่าเดิมใช้ค่าอยู่ที่ 5,000มีค่าต่อไปมีท่าใหม่นะครับทุกคนนะ ท่าใหม่นะครับทุกคนนะเพิ่ม damage มาที่5,800,000นะครับทุกคนนะ damage ไฟอยู่ที่21ล้านนะครับทุกคนนะตีระยะอยู่ที่36นะครับตี5วิเท่าเดิมนะครับทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ 8,000 นะทุกคนนะ ถ้าอะไรไม่รู้นะทุกคนนะผมอ่านไม่ออกเท่าไหร่นะเราลองดูเลยดีกว่าตีวงกลมนะทุกคนนะ ไหนลองตีดิ เหมือนเป็นการแบบโจมตีแบบอันนี้ป่ะไอ้ขั้นไอ้นี้ป่ะที่มันใช้สิงโตนะครับทุกคนนี่ เหมือนเป็นการฟาดดาบออกไปนะทุกคนนะลอยขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาใส่ศัตรูนะครับทุกคนนะ ไหนลองตีดิ นี่ฟาดดาบลงมานะครับทุกคนนะตกใส่ศัตรูนะครับทุกคนนะถือว่าโอเคเลยนะเท่เท่เท่ ไป ขั้นต่อไปขั้นที่5ทุกคนเพิ่ม damage มาที่6.9 ล้านนะครับ damage ไฟอยู่ที่25ล้านนะ ระยะ36ตี5วิเท่าเดิมใช้ craft อยู่ที่ 10,000 เอ้ย 14,000นะทุกคนนะเข้าไป ขั้นต่อไปขั้นที่6นะทุกคนนะขั้นที่6เพิ่ม damage มาที่8ล้านนะทุกคน damage ไฟอยู่ที่29ล้านนะทุกคนระยะ43แล้วก็ ตีเท่าเดิมนะทุกคน5วินะทุกคนนะใช้ craft อยู่ที่ 18,000นะทุกคนนะลืมบอกไปนะ skill ทีผมยังไม่ได้อัพเลยนะเซนโงคุ แบบยัง pure ๆเลยนะทุกคนไม่ได้อัพเลยนะครับ ขั้นต่อไปนะทุกคนมีท่าใหม่นะทุกคนลาดอะไรลาดเลเยอร์เลงใช่ปะ ลาดปะ ลาดอะไรสักอย่างเนาะ นะเซเลนโงคุด้วยนะทุกคนนะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะทุกคนนะลาสเลเยอร์น่าจะเป็นแบบประมาณว่าแบบ ครั้งสุดท้ายของ ประมาณแบบยังไงดีอะผมก็แปลไม่ถูกสักเท่าไหร่นะทุกคนเหมือนจะแบบบอกลาการเป็นมนุษย์นะบอกลาการเป็นดาบพิฆาตอสูร ไปเป็น demon ดีกว่านะไปเป็นคนขายประกันคนต่อไปดีกว่านะประมาณนั้นเลย ขั้นต่อไปขั้นที่7นะทุกคนนะ damage เพิ่มมาที่14ล้านนะทุกคน damage ไฟ51ล้านแล้วนะทุกคนนะโอ้ โดดมากเลย damage ไฟแล้วก็ระยะ4เอ้ย51นะทุกคนนะตี9วิ 9.6 วินะทุกคนใช้ค่าอยู่ที่ 40,000นะทุกคนนะอัพไป ไหนลองดูดิ การโจมตีเป็นยังไงนะทุกคน9วิเลยนะทุกคนนะ นี่ โอ้ มันเป็นการ แบบฟันดาบรอบตัวแล้วก็โยนออกไปป่ะแบบ นี่ประมาณนี้เลยเท่ดีเขาทำไว้เฟกออกมาดีนะตัวนี้โอเคเลย น่าจะเป็นลูกรักของเกมป่ะ <laughs> เนี่ย โอเคเลยนะทุกคนเอฟเฟกต์สวยมากเลยทุกคนผมโอเคเลยนะ แบบประมาณว่าแบบเนี่ย เดี๋ยวลองดูชัดๆดิ ไหน ลองทำใหม่ดิ มันเป็นการตั้งดาบนะทุกคนนะแล้วก็ฟันดาบฟันไฟออกไปนะทุกคนนะแบบฟันดาบออกไปนะทุกคนเป็นคลื่นไฟเลยนะทุกคนนะโอ้โอเคเลยนะครับ นะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 8 นะทุกคนเพิ่ม damage มาที่ 18 ล้านนะทุกคนนะ damage ไฟอยู่ที่ 65 ล้าน ระยะ 54 นะครับทุกคนนะ แล้วก็ตีเท่าเดิม 9 วินะครับทุกคนใช้ค่าอยู่ที่ 50,000 นะทุกคนเอาไป ขั้นต่อไปขั้นที่ 9 ขั้นที่ 9 เพิ่ม damage มาที่ 20 ล้านนะครับทุกคน damage ไฟอยู่ที่ 74 นะทุกคน 74 ล้านเลยนะทุกคนนะ ระยะ 57 แล้วก็ตี 9.2 วินะทุกคนจาก 9.6 วินะเอาไปขั้นต่อไอ้ขั้นนี้ใช้ค่าอยู่ที่ 60,000 นะครับ ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับทุกคนนะ ขั้นสุดท้ายเพิ่ม damage มาที่ 23 ล้านนะทุกคนนะ แล้วก็ damage ไฟอยู่ที่ 85 ล้านเลยนะครับทุกคนนะ ระยะ 64 ตี 9 วิเท่าเดิมนะครับทุกคน ใช้ค่าที่ 150,000 นะครับทุกคน อัพไป มีท่าใหม่นะทุกคน demon อะไรสักอย่างนะทุกคนนะใช่ปะ demon อะไรเอ่ย demon burn ปะ burn น่าจะเป็นไฟ demon นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองอันนี้ดูเดี๋ยวเราลองมอนตัวต่อไปดู ถ้ามอนตัวต่อไปอ่ะเสกกดปุ๊บ นี่ เฮ้ย เนี่ยเป็นการ buff ตัวเองป่ะ การโจมตีใหญ่ขึ้นนะทุกคนนะ ดูดิ เมื่อกี้จากเมื่อกี้เล็กๆนะทุกคน เพิ่ม โอ้โห overpower เลยทุกคนนะ อ่ะ กี่วิ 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 กดแล้ว อุ้ย แล้ว damage burn โอ้142 ล้าน โอ้ยมากเลยทุกคน อ่ะ แล้วมันจะอยู่นานแค่ไหนอ่ะ นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองนับดูนะทุกคนนะ เออ อันนี้50วิแล้วทุกคนนะ ถ้ามันอยู่ตลอดนี่โกงมากเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันแรงด้วย แล้วก็ damage มัน damage ไฟอะทุกคน damage ไฟมันไม่เหมือน damage เผาไอ้ damage ไฟดำนะทุกคน เพราะ damage ไฟดำเนี่ย คือมันจะอยู่เรื่อยๆนะ มันจะสร้าง damage เรื่อยๆนะทุกคน แต่ damage ไฟเนี่ย คือมันสร้าง damage แบบแรงๆไปเลยนะทุกคนนะ โห น่าจะนานพอสมควรเลยนะทุกคน น่าจะแบบตลอดเลยนะทุกคนนะ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ ดูดิ นานมากเลยนะ เออ ก็ดีอยู่นะครับทุกคนนะ ถือเป็นตัวหนึ่งที่ over ดีนะทุกคนนะ แนะนำเลย ใครที่กำลังหาตัวไฟดีๆนะทุกคนนะ ลองจากปู่นะทุกคนนะไอ้ดีกว่าปู่หน่อยนะทุกคน แต่ปู่เขาฟูลฟู LE นะทุกคนนะ ก็แนะนำเป็นเร็นโงคุเลยครับทุกคนนะ แต่ยังไงก็ทำก็ดีเหมือนกันครับทุกคนนะ เพราะมันแรงนะ อ่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด Share กด SUBSCRIBE ให้ผมด้วยนะทุกคน และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again next time เจอกันคลิปหน้า ไป